ความาเที่ยวทะเลวันนี้อากาศดีเป็นไงี้ยค่ะแถวนี้ที่เขาปลูกดอกทิวลิปกันเยอะแยะเลยค่ะทิวลิปทิวลิปทิวลิปวันนเดนเล่นเซก็จแล้วทิวลิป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 บุดเข้าไป GoPro. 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 net filmen? Ja. Ja? We ja. Dat is allemaal uitgewerkt. Nee, dan kan ze op de laptop zetten. En dan kan ze beeld voor beeld. Maar dat kan ze ook, maar dat kan ik niet hoor. Dat wordt helemaal gek. Maar beeld, voor beeld kan ze allemaal eruit halen. ตอ,อตอนนี้เรานั่งตรงนู้นกันนะคะมีจัก,กรยานเอามาทีบ <c oughs> น,นนี้ถ่ายกล้องกูปูกันนะคะเพื่อน อันนี้ดูเกเดไกด็กมันชุกชักดิว่าที่ต้องฟีเซ่ไปไหนะอันนี้ถ่ายลงช่องลุงฮันเขานะคะว่ากล้องโกโบลุงฮันเขาจะเป็นคนถือเอจะช่วยถือบางครั้ง <c oughs>

Als het waterweg is, dan ja. komen ze oestjes zoeken. Oh, in Zeland. Ik ja. wil ja. ook graag. Alleen je moet oppassen dat je geen oesters hebt die niet goed zijn. Ja? Daar word je ziek van hè? Ja, Die huisjes zitten daar natuurlijk op plaats. Hier hadden is trouwens ook van die huisjes in Ze zee. Ja. Waarom? Ja. Waarom? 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 ze Waarom? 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 เดี๋ยวมันจะเก็บจะมีอันดีก็มีอันแบบว่าอันที่เขาบอกว่าอันต้องดูดีๆถ้าดูไม่ดีมันก็จะแบบว่าเอามากินแล้วป่วยเขาว่าอย่างเงี้ยเขาพูดเรื่องเก็บหอยนางรมมันกนะคะ

ท่านคะท่านมองหาใครคะท่านเนี่ยค่ะเพื่อนเก็เก่าแล้วนะถ้าใส่ทำด้วยกล้องโ o โป o ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากเลยเดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะวันนี้พามาเที่ยวทะเลที่ฮอลันจะมีทะเลเยอะมากนะคะเพื่อนๆพื่อนเยอะไปนี้